สวัสดีครับ สำหรับยุคตี้หมูราคาแปงจะอี้ ใผตี้บ่ฮู้ว่าจะเอาหยังมาแก๋งนะครับ วันนี้เสนอเมนูผัดผักบุ้งนะครับผม ก่อนแรกเลยเฮามาเด็ดผักบุ้งเป๋นก้อมๆ แล้ว เอามาล้างน้ำนะครับ จากนั้นเอามาต๋ำหอมขาว จากนั้นเอาพริกแด้มาต๋ำต่อนะครับ ต๋ำ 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 หื้อมันเป๋นบลกกกกากมาหื้อบ่ดีก็ปอละ เสร็จแล้วใส่น้ำมันตั้งกระทะลงไป พอน้ำมันฮ้อนนะครับ เอาหอมขาวตี้เฮาต๋ำตะกี้นะ มาจ้งลงไปเลย แล้วรอหื้อมันออกสีเหลืองๆ เนาะ เสร็จแล้วเอาผักบุ้งตี้เฮาล้างไว้ตะกี้นะครับ จ้งลงไปเลย ผัด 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 ผัดหื้อมัน รอมันยอบก่อนเนาะ รอสักกำนะครับ ปิ้นมาปิ้นไป ปิ้นไปปิ้นมา จากนั้นเอาใส่พริกแด้ตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้นะครับ ลงไปเลย เอามาเริ่มปรุงรสก่อนนะครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปก่อนเลย จากนั้นนะครับ ใส่รสดีนิดหน่อย เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มฝาเขียวเข้าไปแหมหน้อยนะครับ เพื่อความเข้มข้น จากนั้นใส่น้ำมันหอยนะครับ ผัด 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 ดูมันเริ่มจะสุกแล้ว ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ชิมดูได้เลย โอเค รสชาติใช้ได้ พร้อมแล้ว ตักใส่จาน กิ๋นกับข้าวได้เลยครับ